อย่างที่ผมดูข่าวนะเมื่อตอนเย็นๆนะเรื่องของการมีการดำเนินคดีกับบรรดา นักต่อสู้ทั้งหลายแหล่นะครับ ผมว่ามันไม่ใช่วิธีการที่ฉลาด นะครับ นะครับ นะ มันไม่ใช่วิธีการที่ฉลาดแต่ว่ามันเป็นคือการเติมเชื้อไฟนะครับลงไปนะครับซึ่งวันนี้ รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยต้องยอมรับนะว่า คุณบริหารประเทศมาหกปีกว่าแล้วเนี่ยมัน ไม่สามารถทำให้คนไทยมีความสุขได้ นะและคุณก็ยังสร้างปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับ จนกระทั่งเกิดการชุมนุม นะครับ ถ้ารัฐบาลทำได้ดีนะครับใช่ไหมครับ ก็ไม่มีใครมาชุมนุมอยู่แล้ว ถ้าคุณทำให้บริหารประเทศไปตามที่ได้รับปากได้สัญญาไว้นะครับคุณก็รู้ว่าบทเรียนประเทศนี้นะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันมีการขัดแย้งเรื่องอะไรบ้าง นะครับอะไรที่เป็นปัญหา จนกระทั่งทำให้คุณได้รับ เลือกเข้ามาเป็น นะในจนกระทั่งคุณได้เข้ามายึดอำนาจโดยที่ประชาชนไม่มีใครต่อต้าน นะครับ เพราะเขาคาดหวัง นะครับ นะ ว่า คุณจะเข้ามาแล้วแก้ไขปัญหาที่คาราคาซังได้ แต่ท้ายสุดนะครับก็ผ่านมาหกปีเกือบเจ็ดปีแล้วเนี่ย มันพิสูจน์ได้ชัดเจนว่าคุณล้มเหลว นะครับ นะ นั้นเมื่อล้มเหลวแล้ว ตามกติกาประชาธิปไตยนะครับ ประชาชนมี ช่องทางเดียวนะครับ ที่จะสามารถสื่อสารถึงรัฐบาลได้ก็คือการออกมาชุมนุมเรียกร้อง นะแต่คุณก็อ้างสารพัดสารเพแล้วก็ออกกฎหมาย นะครับไม่ว่าจะเป็นพรบชุมนุมอะไรต่างๆนานาเนี่ยครับ หรือการประกาศพรกฉุกเฉิน เพื่อจะปิดกั้น นะครับให้ประชาชนไม่สามารถแสดงออกได้นะครับ มันก็ ไม่น่าจะใช่วิถีทางประชาธิปไตย นะยิ่งวันนี้นะครับ นะมีประชาชนที่เขาทนไม่ไหว นะตั้งแต่พยายามแต่การยุบพรรคการเมือง นะครับตั้งแต่พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบใช่ไหมครับซึ่ง ถ้าเราพิจารณากันอย่างด้วยจิตใจที่เป็นธรรมนะครับ ระบอบประชาธิปไตยคือประชาชนทุกคนมีสิทธิ์ นะครับ นั้นเขาก็มีสิทธิ์ถ้าเราตั้งกติกานะครับ ให้มันเอื้อ ให้ประชาชนสามารถเข้าถึง เข้าถึง การเมือง นะครับตั้งกติกาให้มันง่ายไม่ต้องซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ นะ แล้วก็เปิดโอกาสให้ทุกคนเขาได้ทำหน้าที่ ให้เขาได้เสนอตัว นะครับ วันนี้มันก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่าวันนี้ นะครับ มีประชาชนที่ให้ความนิยมชมชอบพรรคอนาคตใหม่ถึงหกล้านกว่าเสียง ใช่ไหมครับแล้วอยู่ๆมาวันหนึ่งนะ พรรคอนาคตใหม่ถูกยุบเนี่ยลองคิดดูดิว่า คนที่หก ล้านกว่าเสียงเนี่ย เขาจะแฮปปี้ไหมกับการที่พรรคที่เขาเลือก นักการเมืองที่เขาชื่นชอบถูกยุบพรรค นะครับ เออ เห็นไหมเขาก็พยายามแสดงออกต่างๆนานาที่ไม่เห็นด้วยกับวิธีการที่รัฐบาลใช้ในการจัดการกับคู่แข่ง นะครับตั้งแต่วิธีการตั้งแต่รัฐบาลยึดอำนาจมาแล้วก็พยายามที่จะตั้งพรรคการเมือง ขึ้นมาเพื่อในการสืบทอดอำนาจ นะมีการจัดโต๊ะจงโต๊ะจีนอะไรต่างๆนะคุณทำอะไรก็ไม่เคยผิด ฝั่งคุณทำอะไรก็ไม่เคยผิดแต่ฝั่งอื่นทำอะไรก็ผิดไปหมดนะครับ ใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นการเพาะบ่ม ความที่ไม่พอใจ นะครับ จนนี้มันพัฒนามาจนทั้งวันนี้นะครับมีม็อบเกิดขึ้น นะออกมาชุมนุมเรียกร้องให้มีการแก้รัฐธรรมนูญ เพราะว่าเขามองว่ารัฐธรรมนูญนี้มันไม่มีความเป็นประชาธิปไตย แล้วก็เรียกร้องให้หยุดคุกคามประชาชน แล้วก็เรียกร้องให้ยุบสภา นะครับอันนี้คือสามข้อหลักๆที่คนส่วนใหญ่นะครับเห็นพ้องต้องกันนะครับนะ ไม่รวมเรื่องของ สองความหวังความฝันเลยนะผมมันก็ไม่แน่ใจแล้วสิบข้อเรียกเสนออะไรเนี่ยผมก็ไม่รู้แต่ว่า อย่างที่แน่ๆเนี่ยนะสามข้อเรียกร้องเนี่ยผมว่าไม่มีใครที่ไม่เห็นด้วยนะส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยอยู่แล้ว ในเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญ แล้วก็หยุดคุกคามประชาชน นะครับซึ่ง แต่วันนี้มันไม่ใช่ การคุกคามยังมีอย่างต่อเนื่อง นะครับยังใช้ เจ้าหน้าที่รัฐในการจัดการในคนที่เห็นต่าง และประเทศนี้จะเป็นประชาธิปไตยได้ไง นะและการที่คุณคิดไปเองว่าการใช้อำนาจรัฐไปจัดการกับบรรดาผู้นำม็อบแกนนำต่างๆเนี่ยจะทำให้เขากลัวมันไม่ใช่นะ มันกลับทำให้เขายิ่งสู้ แล้วก็รอดูนะครับเห็นมีประกาศหลายๆกลุ่มนะที่ผมดูเนี่ย ที่เตรียมตัวเดินทางเข้ากรุงเทพนะวันที่ยี่สิบแปดนี้รู้จะมีด้วยใช่ไหม ยี่สิบแปดนี้รู้จะมีเนี่ยหรือวันที่อะไรที่มีจะมีเดินทางมาค้างคืนด้วยใช่ไหมครับจากต่างจังหวัดนะ เห็นไหมครับการจับกลุ่มแกนนำการ ใช้เล่ห์กลทางกฎหมายนะครับในการที่จะ ข่มขู่คุกคามประชาชนนะมันไม่ได้ผลนะครับ นะครับ เพื่อไทยแตกก้าวไกลจริงหรือเปล่าครับนะ น่าจะจริงนะ น่าจะจริงนะครับ อย่างที่เขามีข่าวลือนะว่า ว่าถ้าเกิดพลังประชารัฐ อาจจะจับมือกับเพื่อไทย ในการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ นะครับ นะ ก็ถ้าเกิดวันหนึ่ง ประชาธิปัตย์ ภูมิใจไทยแยกวงใช่ไหมครับ ก็จะเอาเพื่อไทยมารวม แล้วก็จะตั้งรัฐบาล มันมีสัญญาณหลายๆอย่างนะที่ว่าวันนี้มีการจูบปากกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าเรื่องคดีความ นะครับแล้วก็ การที่ไม่เอากันจริงในเรื่องของการอภิปรายในรอบที่แล้วนะ การเมืองไทยมันก็เป็นแบบนี้นะครับนะครับ นะ นะแล้วก็ คุณลองไปมองดูนะว่า มันมีสัญญาณหลายๆอย่างนะว่าวันนี้กำลังจะเป็นมวยล้มต้มคนดูระหว่างเพื่อไทยกับ พลังประชารัฐ นะครับ นะ ผมมองว่าวันนี้พลังประชารัฐ แอบมีการ จับมือกับเพื่อไทยแล้ว นะครับ ใช่ไหมครับ คุณดูเดี๋ยวหลายอย่างมันมีสัญญามาต้องนานแล้วนะอย่าให้ผมต้องพูดเลยเรื่องอะไรบ้างเดี๋ยวจะเป็นการไปใส่ความเขา แต่ผมเชื่อว่าเราคงจะสังเกตได้เองไม่ว่าจะเป็นเรื่องคดีความ การสั่งไม่ฟ้อง การอภิปรายแล้วไม่ถึง ใช่ไหมครับหมดเวลาก่อน การเลือกตั้งการหลีกทางให้กัน ใช่ไหมครับ มันก็เห็นสัญญาณชัดเจน ว่าวันนี้เพื่อไทยไม่ได้สู้เพื่อประชาชนแล้ว เขากำลังสู้เพื่อตัวเขาเอง นะครับสสเพื่อไทยบางคน ก็ยังทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมแต่บางคน ก็เริ่มส่งสัญญาณนะครับเริ่มปลดกระดุมเสื้อรอแล้ว ถอดกางเกงรอเตรียมผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะครับ นั้นผมก็เชื่อว่าพรรคก้าวไกลน่าจะเป็นของจริงนะครับแต่ส่วนพรรคอื่นๆผมก็มองว่าล้วนจะทำเพื่อประโยชน์ตัวเอง นะครับ นะ อาจจะเกิดการจับขั้วกันใหม่ก็ได้ นะครับเพราะตอนนี้เห็นไหมครับว่า ทางประชาธิปัตย์ ยังไม่ได้แสดงท่าทีที่ชัดเจนนัก แต่ภูมิใจไทยแสดงท่าทีชัดเจนแล้วที่จะให้มีการแก้รัฐธรรมนูญ ใช่ไหมครับ แล้วก็เพื่อไทยก็แสดงแต่ก็ยัง กักและล่าสุดเห็นประกาศนะจะเปิดการยื่นไม่ไว้วางใจ แบบไม่ลงมตินะครับ นะการที่ เพื่อไทยประกาศว่าจะยื่นนะครับไม่ไว้วางอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ไม่ลงมตินะครับนะ นะก็คือ ก็อภิปรายกันไป นะครับแล้วก็ รัฐบาลก็ตอบ มันก็เหมือนกับการฟอกตัวเนี่ยนะมันเป็นพิธีกรรมในการฟอกตัวเพราะว่า ก็อาจจะชงเรื่องในการอภิปรายนะครับ นะชงเรื่องในการอภิปราย แต่ว่าไม่เอาจริง แล้วก็เปิดโอกาสให้รัฐบาลได้ชี้แจง นะชี้แจงได้ไม่ได้ไม่รู้กันแล้วแต่ฝีมือรัฐบาลนะครับแต่ไม่มีการลงมติ ว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยนะครับ แค่นี้นะมันก็ชัดเจนแล้วนะว่า ถอดกางเกงรอผสมพันธุ์แล้วครับตอนนี้นะครับ เออ คุณว่าเขียนด้วยกับผมหรือเปล่าครับ อ่า ผมดูวันนี้เพื่อไทยแม่งเริ่ม เบี้ยวเบี้ยวมาตั้งแต่ตอนอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่รอบที่แล้วแล้ว นะมีส่งปาหี่ขึ้นมาอภิปรายดึงเวลาจนทั้งหมดเวลาไม่สามารถ อภิปรายบิ๊กป้อมได้ใช่ไหมครับ เออ นั้นมันเห็นสัญญาณมาแต่การเลือกตั้งซ่อมก็มีการหลีกทางให้การเห็นไหมครับ เออ วันนี้นะเพื่อไทยนะ มีสสเพิ่มก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะรู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ ตัวเองก็เป็นพรรคที่มีสสมากสุดอยู่ใช่ไหม ยังไงตัวเองก็ไม่มีทางได้เป็นนายก แต่ถ้าเกิดไว้ไมตรีแล้วสามารถพลิกตัวเองมาเป็นรัฐบาลได้ มันน่าจะมีประโยชน์กว่า จริงไหมครับ แต่เกิดการเมืองเกิดพลิกผันเนี่ยกลายเป็นพลังประชารัฐจับมือเพื่อไทย มันก็สมประโยชน์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายเพื่อไทยก็อยากเป็นรัฐบาล นะครับใช่ไหมพลังประชารัฐก็อยากจะต่ออำนาจต่อ แล้วก็พลังประชารัฐก็รู้สึกอึดอัดกับการทำงานของ ประชาธิปัตย์ ใช่ไหมครับที่ เหมือนหอกข้างแคร่ ใช่ไหมครับ นั่นก็อาจจะเกิดไปได้ที่วันนึงเพื่อไทยจับมือกับพลังประชารัฐ ท้ายสุดประชาชนก็ถูกหักหลังเช่นเคย <laughs> นะครับ อืมไม่รู้อันนี้เป็นเพียงแค่ผมคิดไปเองนะครับ อาจจะจริงอาจจะเท็จก็ไม่รู้แต่ผมบอกแล้วผมพูดให้คิดไม่ได้พูดให้เชื่อ นะครับ แต่ผมสังเกตดูหลายๆอย่างนะครับมันอาจจะตบตา ชาวบ้านทั่วไปได้แต่ว่าคนที่ มีโอกาสได้เข้ามาคลุกคลีการเมืองมันมองเห็นนะครับว่าเขากำลังเล่นเกมอะไรกันอยู่ นะครับเล่นเกมเหยียบตีนกันนะภาษาภาษาจิโก้ก็เรียกว่าเอ้ยเหยียบตีน <laughs> ใช่ไหมครับ เห็นไหมล่าสุดนี่อะไรนะศิระตั้งวันเป็นที่ปรึกษา <laughs> เห็นไหม เห็นไหมครับศิระพลังประชารัฐตั้งวันแห่งพรรคเพื่อไทยเป็น ที่ปรึกษาประธานกรรมาธิการกฎหมายเห็นไหมครับ แล้วก็ มีการหักก้าวไกล มีบางคนให้สัมภาษณ์ เบรกก้าวไกลว่าอย่าซ่าให้มากนักอะไรเงี้ย นะครับ แล้วก็ชิงยื่นยติอภิปรายเปิดอภิปรายแบบไม่ลงมติเห็นไหมครับ แม่งแค่นี้ก็เห็นรู้ว่ามวยล้มต้มคนดู สิ่งที่ผมอยากเห็นคือว่าเนี่ยรัฐบาลต้องหยุดคุกคามประชาชนได้แล้ว นะคุณแม่งผิดตั้งแต่ต้นตั้งแต่ยึดอำนาจมา แล้วก็สืบทอดอำนาจ แล้วก็เขียนรัฐธรรมนูญเอื้อตัวเอง แล้วก็แต่งตั้งสวเพื่อมาเลือกตัวเอง นะครับใช่ไหม แล้ววันนี้คุณยังใช้กฎหมายคุกคามประชาชน ปิดกั้นคนเห็นต่าง ดำเนินคดีกับ บรรดาแกนนำถามที่มันแก้ปัญหาได้หรือเปล่า คุณก็เห็นอยู่ว่าการที่คุณใช้การยัดคดีพวกไม่มันไม่ทำให้เขาหยุด แต่มันทำให้เขายิ่งต้องสู้ นั่นผมจึงคิดว่ารัฐบาลควรต้องหยุดคุกคามประชาชน แล้วก็สู้กันแบบประชาธิปไตย ประชาชนก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะแสดงความเห็น เวทีของประชาชนก็คือข้างถนน นะครับ เด็กๆต่างๆนะครับจะมีใครหนุนหลังไม่มีใครหนุนหลังไม่รู้ แต่ในเมื่อเขาไม่ใช่เป็นพรรคการเมือง เขาคือประชาชนธรรมดานั้นเวทีเขาต้องอยู่ที่ริมถนนก็ถูกต้องแล้วนี่ครับ เขาไม่มีทางเข้าไปในสภาได้เพราะเขาไม่ใช่สส แต่การที่คุณพยายามจะปิดกั้น นะคนที่มาแสดงออกทางการเมือง โดยการ ใช้ คดีความนะครับ ในการสกัดกั้นเขาเนี่ย มันไม่ค่อยแมน มันไม่แฟร์ นะครับ วันนี้ผมเห็นเด็กโดนไปไม่รู้กี่คดีแล้วนะ นะมีการออกหมายจับ นะครับแล้วก็ไม่ได้ไปจับ รอจนเขาปรากฏตัวในม็อบแล้วก็ไปจับ ทำไมถึงไม่ยอมส่งจดหมายเรียก แล้วก็นัดเข้ามาชี้แจงเขาก็จะมาในวันที่เขาว่าง วันนี้เขาไม่ว่างเขามีเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลื่อน แต่การที่คุณใช้การออกหมายจับเลยคือคุณก็ถือหมายจับรอไว้ล่ะ มันไส้มาแล้วก็จับแบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องเท่าไหร่ จับเสร็จก็จะโยนมาให้เป็นภาระของศาลให้ไปประกันตัวที่ชั้นศาลตลอด นะครับ ก็เป็นการใช้งานศาลผิดประเทศนะครับ ดังนั้นก็ต้องปล่อยให้ประชาชนเขาแสดงออก คุณก็คือทำยังไงก็ได้บริหารประเทศยังไงก็ได้ เพื่อถ้าคุณทำดีม็อบมันก็กลับบ้านมันก็จุดไม่ติดอ่ะ ใช่ไหมครับ ถ้าคุณทำดีนโยบายออกมาดีโอ้โหมาตรการดีๆทั้งหลายทั้งแหล่ ม็อบยังจุดยังไงก็ไม่ติดแต่วันนี้ เขาติดแล้ว เขาต้องออกมาแล้วแต่คุณกับการใช้กฎหมายไปจัดการเขาอะ นะครับ มีคนบอกเซนจอนช่างยนต์รุ่นสิบสามขอต้านเผด็จการ รุ่นเพื่อนผมมันรุ่นเก้าเนี่ยนะเซนจอนปวชรุ่นเก้าใช่ไหมปวสรุ่นหนึ่ง เซนจอนนะ ก็ วันนี้นะครับเราจะโดนนักการเมืองหักหลัง นะ ผมเชื่อแล้ววันนี้เพื่อไทยไม่ใช่เพื่อไทยพรรคเดิมแล้ว กำลังจะแปลงร่าง นะครับ นะกำลังจะแปลงร่างแล้ว นะครับวันนี้ นักการเมืองล้วน กำลังดูทิศทางลม นะครับไอ้คนที่ เป็นรัฐบาลก็เตรียมชิ่ง ไอ้คนที่เป็นเตรียมฝ่ายค้านก็เตรียมเสียบ ใช่ไหมครับ นะไอ้คนที่เป็นรัฐบาลอยู่ตอนนี้ถ้ากูอยู่กับรัฐบาลต่อสมัยหน้ากูอาจจะสูญพันธุ์ นะครับ แต่คนที่เป็นฝ่ายค้านอยู่ตอนนี้บอก แหมเว้ย กูเป็นฝ่ายค้านก็ท้องหิวเหลือเกิน อดอยากปากแห้งเหลือเกินขอเป็นรัฐบาลก่อนเถอะวะ แล้วก็ไปว่ากันใช่ไหมครับ นี่เห็นไหมครับ คนในอยากออกคนนอกอยากเข้า แล้วก็มีสัญญาณอะไรอย่างคุณลองดูนะครับ ว่าเป็นตามที่ผมพูดหรือเปล่า ไปมาครับ ก้าวไกลในเดิมคืออนาคตใหม่ เคยเดินร่วมทางมากับเพื่อไทยวันนี้ ถึงคราวต้องแยกวง เริ่มมีสัญญาณของวงแตกเห็นไหมครับ เด็กๆก้าวไกลก็อุดมการณ์มุ่งมั่นเดินหน้า นะครับตามศรัทธาประชาชนแล้วก็ตามที่ได้หาเสียงไว้กับประชาชน ในขณะที่พรรคการเมืองรุ่นเก่ารุ่นเก่าทั้งหลายแหล่นะครับ ล้วนแต่หาจังหวะ ดูทิศทางลม คนพวกนี้เล่นการเมืองเพื่อชัยชนะ นะครับเขาเล่นการเมืองเพื่อชัยชนะ ทำยังไงก็ได้เขาได้รับการเลือกตั้ง ทำอย่างไรก็ได้ให้ได้เป็นรัฐบาล เขาคิดอยู่ขนาดนี้สำหรับนักการเมืองรุ่นเก่า นะแต่วันนี้นะครับ ผมเห็นพรรคที่เป็นความหวัง ก็คือก้าวไกลที่ยังยึดมั่น ในสัญญากับประชาชน นะครับ ยังพร้อมที่จะเดินหน้าตามอุดมการณ์ นะครับก็มีสสหนุ่มรุ่นใหม่ๆนะครับ ที่ยังจุดยืนยังชัดเจน นะครับ นะ ก็ พวกเราก็ต้องจับตามอง นะวันนี้คนที่อยู่ในพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยการที่จะย่อยแยกตัวจากรัฐบาลเนี่ย ก็ไม่ได้แยกเพราะอุดมการณ์แต่แยกเพราะไปกันไม่ได้ อยู่ไปก็ไม่ไร้ค่าอยู่ไปก็อาจจะสูญพันธุ์ ก็เลยอาจจะเป็นจะต้องเตรียมตุนคะแนน เตรียมฟื้นแรงศรัทธาให้กับ เอฟ ซี ที่เหลือน้อยลงทุกวัน เพราะว่าถ้าไม่รีบทำอะไรตอนนี้นะครับ ผมเชื่อได้เลยว่าสมัยหน้าต่ำสิบ นะครับ